ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่ของพี่มาลีนะคะ
สวัสดีครับ
ที่ตำบลหนองยาวอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์เป็นเครือข่ายของธนาคารต้นไม้หลักล้านนะคะ
ครับวันนี้เราอีกหนึ่งพื้นที่นะครับหนึ่งแปลงที่เราจะให้กับท่านผู้ชมได้รู้แล้วก็พูดถึงความในใจในการที่เราส่งเสริมนะครับเกษตรกรในการปลูกไม้หัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดนะครับในเรื่องของการส่งเสริมของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์และก็ร้านเก้าแปดแปดนะครับดังนั้นวันนี้อยากจะให้ทางผู้ปลูกไม้หัวลี่นะครับที่เป็นอีกหนึ่งสมาชิกของธนาคารต้นไม้หลักล้านเนี่ยนะครับในเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนคนนครสวรรค์นะครับกำแพงเพชรพิจิตรอุทัยชัยนาทซึ่งจะดูแลนะครับในระบบของเครือข่ายหรือการตรวจเยี่ยมแปลงนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับมาตรวจเยี่ยมแปลงที่อำเภอลาดยาวนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับอยากจะให้ผู้ปลูกไม้โฮลี่แนะนำตัวแล้วก็พูดถึงการดูแลนะครับความมั่นใจทำไมถึงปลูกต้นไม้แล้วก็พูดถึงความรู้สึกนะครับในการที่จะ
อ่ะต่อ
จ้ะป้าสำเภาป้านาคจ้ะ
ให้ ข้อข้อคิดหน่อย ครับ
ป้าสำเภาป้านาคมั่นใจถึงได้ปลูก ใครจะว่าเรายังไงให้โตก่อน แล้วจะเห็นเราเป็นเพชร
อืม
อืม
มั่นใจมั่นใจไหมเห็นบอกว่ามีมีคนอะไรนะโอ้เดี๋ยวลวงโลกเดี๋ยวมาหลอกขายกล้าอะไรเป็นไงครับรู้สึกมั่นใจกับบริษัทแล้วก็ทีมงาน
มั่นใจมั่นใจกับบริษัทจ้ะฉันถึงปลูกใครจะว่ายังไงฉันไม่สนใจ
เดิมทีเดิมทีที่นี่เป็นยังไงบ้างครับเดิมทีปลูกอะไร
ปลูกมะนาว
ทุเรียน
ปลูกมะนาว
ทุเรียนมะนาว
เออ
กล้วย แล้วก็ลง
อ๋อกล้วย
บริษัทอ่า
ทุเรียน
ผมมีทุเรียนด้วย
แล้วก็ ปลูกของทุกอย่างปลูกของทุก
อืม
อ๋อ
อย่างที่เป็นเกษตรที่คิดว่าน่าจะรวย แต่พอไปมาแล้ว สรุปผลแล้วก็คือมาลงเอยตรงที่ว่าปลูกอย่างไรจะให้ได้ราคาแพงที่สุด ในเมื่อเราคิดว่าเราจะปลูกของเพื่อขาย
อืม
คราวนี้เราก็เลยหันมาตรงจุดนี้โดยการแนะนำของพี่ณชานะคะ แล้วก็มาเพื่อ เอ่อ ส่งเสริมการปลูกการแนะนำต่างๆ แล้วคราวนี้เราก็เลยว่าให้ความมั่นใจกับ อ่า ร้านกล้าไม้ฮวงหัวลี่
เขาเขาเขาไม่
ครับ
นะคะ
ทอดทิ้งเรา
ครับ
เขาไม่ทอดทิ้ง
เขา
อืม
มามา
เราแล้ว
ไม่ทอดทิ้ง
จนถามบอกมาเยอะมาบ่อยแล้วใช่ไหม
มา มาบ่อยค่ะ
มาบ่อยมาเยี่ยมแปลงบ่อย
มาตั้งแต่ก่อนปลูก
เออ
<laughs> บางทีก็แอบมา
เออ
เอาแอบมา
เราเราจะดูแลกันเหมือนญาติมิตรนะครับเราจะดูแลกันแล้วก็
เออ
ค่ะ
ติดตามสมาชิกเนาะในการตรวจ
<coughs>
ค่ะ
เยี่ยมและที่สำคัญก็คือการให้คำแนะนำเป็นพี่เลี้ยงปรึกษานะครับอย่างเช่นวันนี้เราก็จะมาแนะนำเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับเห็นได้ว่านี่ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เกือบสามปีแล้ว
เกือบ
เกือบ
ค่ะ
สามปีแล้วนะครับถือว่าบางคนที่ว่าโอ้ยนานใช่ไหมปลูกมา
สามปีแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างนะพืชทุกอย่างนะที่ปลูกนะ
คือทุกอย่าง
ปลูกมาแล้วขายมาแล้วทุกอย่างไม่รวยสักทีเป็นหนี้เพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการที่จะทำให้เกิดเงินออมในอนาคตและสิ่งสำคัญคือทุกอย่างที่ทำนะครับเรามีนักวิชาการเรามีพี่เลี้ยงที่เป็นเครือข่ายนะครับวิสาหกิจชุมชนเข้า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เขาไม่
มาร่วม
ก็ไม่จริงอ่ะเจนถาเขาไม่ทิ้งเขาก็มาด
อืม อ่าไมู่ทิ้งนะครับ
บ่อยเขาไม่ทิ้ง
ครับ
เขามาให้เป็นกำลังใจ
เป้าหมายของเราก็คือเอาไม้ขายส่งออกแล้วเอาเงินให้กับเกษตรกรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่ากว่าจะตัดสินใจโอ้ยปลูกกล้านานใช่ไหมครับปลูกกว่าจะไม้จะโตแป๊บเดียวสองปีกว่าแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครจะคิดถ้าถ้ามาคิดมาปลูกตอนนี้เป็นไงเสียดายนะครับเสียดายโอกาสที่ผ่านมานะครับ
เสียดายแล้ว
โอกาสมันไม่ได้ใช่จะหาได้ง่าย ๆนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมจะแนะนำในเรื่องของการที่ได้มาซึ่งกล้าเอกสารนะครับที่จะต้องมีนะครับแนบมาด้วยก็คือในเรื่องของการเป็นทะเบียนนะครับ การขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะที่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือขออนุญาตจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ เพื่อที่จะได้ใบพอพสิบหกนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเพาะต้นกล้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องนำไปปลูกในพื้นที่นะครับที่เป็นกรรมสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตนเองนะครับ จากนั้นก็จะประสานงานนะครับในผ่านบริษัทร้านกล้าและหงมู่นะครับ เพื่อที่จะแนะนำและเป็นพี่เลี้ยงในการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับ ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกก็สำคัญนะครับ เพราะว่าสินค้าที่ทุกชนิดเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีเอกสารต่างๆที่ว่านะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มันก็จะทำให้ต้นกล้านั้นนะครับ ปลูกได้นะครับในพื้นที่ตัวเองนะครับ ขายได้แต่ขายในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับตลาดตัน
ตัน
นะครับ มันก็เลยเป็นกล้าเถื่อนว่าลักลอบการส่งออก อันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าดำเนินการตามขั้นตอนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เกษตรกรก็จะมั่นใจด้วยว่าผลผลิตที่ได้มานะครับ เราไปขายยังต่างประเทศ ราคาแพงก็อยู่ในต่างประเทศ ตลาดก็คือตลาดต่างประเทศ อย่าลืมว่าไม้ชนิดนี้คือไม้หัวลี่เนาะ ไม้มงคล แล้วไม้มงคลเป็นไม้แพง ปลูกทั้งทีก็ต้องปลูกของแพงครับ ถ้าปลูกของแพงยังไงมันก็แพงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเกษตรกรต้องมั่นใจนะครับว่าเมื่อปลูกแล้วให้คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ การรอคอยในสิบปีสิบสองปีนะครับเนาะ
ค่ะ
พอรอคอยปุ๊บผลตอบแทนมันก็สมกับการที่เรารอคอยแทนที่จะไปลงทุนกับพืชชนิดอื่นทุกๆปีนะครับ แต่พื้นที่นี้เราปลูกผสมผสานเนาะ ปลูกอะไรบ้างครับพี่มาลี
ค่ะ ปลูกพลูค่ะ
แนะนำหน่อย
ปลูกพลู
ปลูกพลู
รายได้ แล้วก็ชะอม แล้วแม่เขาก็ปลูกกล้วย ขายได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ปลูกฟัก ปลูก อ่า ตะไคร้
อืม
น่ะค่ะ นี่ก็แม่เขาก็ลงไอ้
อืม อ๋อตะไคร้ตรงนี้พืชผักสวนครัว
ใช่ค่ะแล้วก็ อ่า ใบ พืชใบ พืชใบด้วย
อืม
ก็พูดง่ายๆเราเราเรารอผลผลิตที่เป็นต้นไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยนะครับ
เราเห็นมีข่าด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นเงินออม
จ้ะ
<chuckles> เป็นเงินออมค่ะ
แต่พื้นที่ที่เขาเรียกว่าสามารถปลูกพืชชนิดอื่นเนี่ยผสมผสานนะพี่มาลีก็บอกปลูกหลายอย่างเลย
ค่ะ
แล้วก็
ตรงโน้น
ค่ะ
ขายได้ทุกวัน
กะเพรา
เนาะ
ขาย ขายได้
กะเพรา
เด็ดพลู
อืม
ค่ะ
ขายขายได้
สามโลสามโล
กะเพรา
มีรายได้ช่วงของการรอไม่ใช่มารอต้นไม้เราจะได้ตังค์จะคิดแบบจะเอาต้นไม้อย่างเดียวเนี่ยไอ้ตรงนี้
อืม
ค่ะ
ก็สามารถพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยสามารถทำได้เป็นเกษตรผสมผสานอยากให้พี่มาลีฝากหรือว่าแนะนำนะครับคนที่สนใจปลูกไม้ชนิดนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างแรกเราต้องใช้ อ่า เศรษฐกิจพอเพียงก่อน พอเราใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามพ่อหลวง และเราก็ปลูกต้นไม้อย่างไรก็ได้ที่จะให้ราคาแพงที่สุด อ่า ตอนนี้ก็คือไม้ฮวงหัวลี่
อืม
เป็นไม้ที่แพงที่สุด และเราก็สักวันหนึ่งเราถึงจะถึงจุดหมายปลายทาง ไปพร้อมกับเศรษฐกิจพอเพียง นะคะ
อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่สามารถมาเรียนรู้ได้นะครับฝากที่อยู่ที่ไหนนะครับเราสามารถที่มาเยี่ยม
ก็
ฝาก
ชมแปลงได้เนาะนี่มีจริงนะครับมีอยู่จริงเราให้คำแนะนำจริงและ
ที่อยู่และเบอร์โทรไว้หน่อยครับเผื่อใครอยากมาเยี่ยม
ค่ะ
สามารถที่จะตรวจสอบหมายความว่าในเรื่องของการที่จะเข้ามาเยี่ยมชมมาศึกษาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าห้า เจ็ดสามหนึ่งแปด หกสองสาม ค่ะ
ครับทีนี้อีกสักหนึ่งคำถาม
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจในการที่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์และร้านเก้าแปดแปดมาดูมาคอยติดตามแล้วก็อยากจะฝากถึงเรื่องของการที่คนซื้อต้นไม้หรือกล้าที่มาปลูกที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ
อ๋อ
พี่ลองแนะนำหน่อยครับพี่มั่นใจเพราะเรื่องของการดูแลหรือเรื่องของเอกสารเรื่องของการปลูกหรือการติดตามใช่ไหมครับ
<chuckles> มั่นใจทุกอย่าง มั่นใจทุกอย่าง ตั้งแต่ หนึ่ง คือการแนะนำ สอง เอกสาร สาม คือการดูแลติดตามการดูแล ไม่ว่าจะกี่ปีเขาก็ยังมาดู แล้วก็ อืม ไม่ถึงปีก็มาบ่อย <laughs> ค่ะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นความสุข
เออ
มั่นใจจ้ะ
อ่ามั่นใจนะ
ความสุขมั่นใจ
มันเป็นความสุขของคนที่ได้เล่าสู่กันฟังในการรอคอย แต่เราก็มั่นใจ
อืม
ใครสนใจ
ว่า อ่า ใครสนใจ
อืมอืม
ใครสนใจก็เชิญนะคะ แล้วจะรู้ว่าความมั่นใจมันมีอยู่จริง
เราอยู่กับความจริงนะครับ
เราอยู่กับความจริงค่ะ
และเราก็สัมผัสจริงปฏิบัติจริงเรามาจริงติดตามจริงนะทุกอย่างยังไม่ใช่เป็นเรื่องของกระแสตามสื่อโซเชียลไม่ใช่ตามเรื่องของข้อคอมเมนต์บางคนยังไม่เคยไปสัมผัสเลยนะครับอ่านจากข้อความก็ตีความไปอีกแบบหนึ่งนะครับอยากให้ทุกคนเปิดใจเปิดใจเปิดมุมมองนะครับที่สำคัญคุณต้องไปดูว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วตลาดสำคัญเนี่ยเขาขายกันแล้วนะครับแต่การขายการส่งออกมันต้องถูกต้องครับมันมีกฎหมายมันมีระเบียบของประเทศนั้นๆอยู่นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับในเรื่องของการที่จะทำกระบวนการของการปลูกนะครับปรึกษาได้นะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับที่เป็นเจ้าแรกและก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับกระบวนการตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกยันกระดุมเม็ดสุดท้ายตอนนี้จะเข้าสู่กระบวนการของการตัดไม้แล้วส่งออกไปยังประเทศจีนนะครับเดือนตุลาคมนี้เป็นล็อตแรกที่เราจะทำนะครับก็ฝากทุกคน
ค่ะ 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 อ๋อ
ดีใจไหม
ติดตามนะครับทางช่องหงมู่ไทย
ดีใจ
ดีใจ
แลนด์และช่องร้านเก้าแปดแปดด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทาง
เริ่มขายได้แล้ว
พี่มาลีนะครับเนาะในเจ้าของสวนทางลาดยาวนะครับแล้วโอกาสถัดไปเดี๋ยวก็จะมาเยี่ยมชมและติดตามนะครับลำดับต่อไปก็จะมีการขึ้นทะเบียนนะครับแปลงปลูกที่นี่นะเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการประคับประคองไม้เพื่อการส่งออกไปที่บริษัทในเครือของเราก็คือหงมู่เวียดนามนะครับมีหงมู่ไชน่านะครับเรามีหมดนะครับในเรื่องของการที่จะรองรับเป็นตลาดไม้แล้วขายนำเงินมาให้กับเกษตรกรสมกับการที่ดูแลและรอคอยนะครับสิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบสอง ปีไม่นานนะครับฝากให้ท่านติดตามด้วยครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีมากครับสวัสดีครับ
เขาไม่หลอกเขาไม่ เขาไม่หลอกลวงเราหรอกเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เนาะ